การเดินทางมาตรวจราชการนะครับณจังหวัดราชบุรี <laughs> วันนี้ผมจะโชคดีแล้ว ได้เห็นได้ใกล้ชิดกับท่านนายกรัฐมนตรี
ดิฉันเองก็ยังตื่นเต้นเลยนะจริงๆก็เป็นพิธีกรมาหลายที่นะ อย่าลืมเตรียมยกกล้องขึ้นมานะคะ
อำเภอบ้านโป่งขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับและแสดงความรักให้กำลังใจจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะ
โรงงานอุตสาหกรรมผลิตน้ำตาล โรงงานผลิตผงชูรส โรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูปเป็น
หาพี่น้องเกษตรกรไม่สามารถจะนำน้ำจากคลองไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ สำหรับแนวทางการแก้ที่จะสูบน้ำจากคลองส่งน้ำครับแล้วน้ำที่สูบขึ้นมาจะถูกลำเลียงโดยระบบท่อความยาว
ความเป็นกันเองของท่านนะครับ <laughs> ซึ่ง ในความเป็นประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะของท่านเป็นอย่างสูง
ธนาคารเขาแจ้งเหตุผลนะถ้าเหตุผลไม่ได้ก็คือไม่ได้ เพราะมันเป็นการไหลหมุนเวียนเข้าบัญชีเรา
นั่งก่อนนั่งก่อนได้นะจ๊ะ ก็สวัสดีนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี อันนี้ก็เป็น ไทยมอญใช่ไหม ไทยมอญ ไอ้ผมก็ไทยไทยไทยอีสานใช่ไหม มันก็คือไทยด้วยกันแหละเนาะนะ คนไทยรักกันไหม ต้องรักกันนะไม่ว่าจะเชื้อสายใดก็ตามเรามี สัญชาติเดียวกัน นะสัญชาติเดียวกันก็คือสัญชาติแห่ง ความรักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของเรานะจ๊ะ ประเทศไทยยังมีโอกาสเยอะมากในการจะเดินไปข้างหน้า ด้วยความรักความสามัคคี แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ในกระบวนการ ประชาธิปไตยนี่แหละนะ ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้มันดีขึ้นหลายอย่างนี่ผมก็วางกรอบไว้หมดแล้วล่ะมันขึ้นอยู่กับว่าจะทำต่อกันอะไรไปยังไงนะครับผมคิดว่า วันนี้เราได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วก่อนเลยครึ่งทางมาแล้วล่ะ เราถึงแม้ว่าเราจะผ่านภูเขามาหลายลูกผ่านโควิดก็มีผ่านเศรษฐกิจก็มีผ่าน อะไรล่ะ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์สงครามสงครามเราผ่านมาหมดแล้ว ผ่านมาสมัยใครอ่ะ ผ่านสมัยใครใครเป็นนายกอ่ะ ไอ้ที่ป่าไอ้ที่ผ่านๆมามันช่วงนั้นไม่ใช่ผมใช่ไหม ผมมาทำมาตาทับกระเด็นใช่ไหม แต่วันนี้อยากให้ทุกคนสบายใจว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้ว จากสถานการณ์ทางการเงินระหว่างประเทศจากการจัดลำดับของประเทศต่างๆในโลก เราเป็นประเทศที่อยู่ในระดับเศรษฐกิจระดับต้นๆ20 กว่าของโลกซึ่งอยู่200 กว่าประเทศ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินการคลังเราอยู่ฐานะที่ปลอดภัยมีเสถียรภาพ เราต้องมองสองอันเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมองเศรษฐกิจระดับประเทศระดับโลกระดับภาคอันหนึ่งคือเศรษฐกิจฐานรากของเราใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่นายกเป็นห่วงตรงนี้ ไอ้ตรงโน้นเราพอแก้ได้แต่พอตรงเนี้ยมันต้องแก้ด้วยความร่วมมือซึ่งกันและกัน ว่าเราทำยังไงให้รายได้ของเราเนี่ยมันสูงขึ้น ถ้าต่างคนต่างทำคนที่มีปัญญามีที่เยอะมีเงินเยอะลงทุนได้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่สำคัญคนที่ไม่มีอ่ะใช่ไหมรัฐบาลต้องมาดูแลตรงนี้ยังไงใช่ไหมจ๊ะ ในเรื่องของการดูแลสวัสดิการอะไรก็เราให้คนที่มีรายได้น้อยที่ให้เพื่อมีอาหารการกินมีอะไรดูแลตัวเองไม่ใช่เพื่อ ไปว่าให้คนจนไม่ใช่ นะคนเราเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้คนเรามันเลือก ยากดีมีจนไม่ได้แต่คนเราเลือกที่จะ อยู่อย่างไรได้นะครับในทางที่มันถูกต้องในทางที่ มันน่าจะเป็นมันควรจะเป็นและผมเองก็พยายามเตรียมโครงสร้างเหล่านี้ไว้ให้พวกเรา นะในอดีตที่ผ่านมาใช้เวลามากพอสมควรในการทำ นะวันนี้ก็ค่อนข้างเดินหน้าไปเยอะแล้วสนับสนุนทางกายภาพออนไลน์ดิจิตอลสาธารณสุขท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดนี่กำลังคือเป็นรายได้ของประเทศ แล้วเราจะจัดระเบียบของเราอย่างไรให้คนของพวกเราเนี่ยเข้าถึงไอ้ช่องทางต่างที่เราทำมานั่นเขาเรียกผมสร้างระบบนิเวศไว้ให้ท่านแล้ว เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาล ก็ใดก็ตามต้องเอาอันนี้มาใช้ประโยชน์ ใช่ไหมไปเริ่มต้นอะไรใหม่มันไม่ได้แล้วล่ะมันช้าเกินไป แล้วโลกภายนอกเขาก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะจ๊ะ เอาละสวัสดีกันพอแล้วมั้งเนาะ นะ จ้ะขอโทษทีเพราะว่ามัน หลายงาน จ้า อ้าว ขอบคุณจ้าขอบคุณมากอ่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ลูกหลานเรียนหนังสือเยอะๆเรียนจบแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆถ้าไม่อ่านหนังสือเราจะตามไม่ทันนะว่ามันโลกมันเป็นอะไรบ้างแล้วนะ เราจะทำงานแบบวันวันวันทำแบบเดิม ถ้าเราเป็นเด็กเราเป็นรุ่นกลางเราเป็นรุ่นใหญ่ต้องศึกษาจากต่างประเทศเขา อ่านจากบทเรียนจากต่างประเทศเขาเป็นยังไงโลกเป็นยังไงเราจะต้องปรับตัวยังไงเขาเรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนประเทศของเรา ไม่มีใครเก่งทั้งหมดหรอกเป็นไปไม่ได้ผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เราต้องปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับคนของเราประเทศของเรานะจ๊ะ จบเหรอ ได้ เจ็บตรงนี้นี่มือเนี่ยมันเจ็บตั้งแต่นี่ถึงนี่ เพราะมันต้องผ่าต้องเย็บไปไง เนี่ย ต้องเย็บจากนี่ออกมาเนี่ย เลยทำงี้ได้แค่นี้เอง เอาขึ้นไม่ได้เพราะมันเจ็บมือ หาเรื่องแก้ตัวได้แล้วเพราะนี้บอกมา ก็เลยยกอย่างนี้ไม่ได้มันเจ็บก็เลยเหลือแค่นี้ นะทุกคนวันนี้นายกขอพระให้เยอะเลยนะทั้งศาลทั้งเสริญขอพระให้ทุกอย่างสำเร็จให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า ให้ประเทศไปข้างหน้าให้ได้มีรายได้เพิ่มเติมให้กับพวกเรา แล้วก็พวกเราเข้มแข็งขึ้น ไม่เจ็บป่วยไม่เจ็บไข้นะจ๊ะ ความสำคัญคือมีความรักให้กันอย่างไม่มีวันสิ้นสุด อย่าเกลียดกันเท่านั้นเองรักกันนายกไม่ชอบคนที่ทำให้คนเกลียดกัน มันเป็นบาปจำไว้ ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจนะเทศบาลอะไรแล้วแต่ท่านนายกเยอะเลยแถวเนี้ย นะ ดูแลด้วยตำบลบ้านม่วง นครชุม คุ้มพยอม เดี๋ยว จ้า ขอบคุณพี่ เอาชุดแบบมอญ นะ วันหน้าเราต้องทำยังไงให้เราเจริญในพื้นที่ให้ได้ที่ให้มีชุมชน เป็นฐานรากกำลังช่วงนี้กำลังรันอยู่ทั้งหมดรันอยู่ทำอยู่แล้วเดี๋ยววันหน้าลูกหลานก็ไม่ต้องไปไหนอยู่แต่ที่นี่อยู่อย่าง สร้างเมืองให้กับที่นี่ นะ ธุรกิจเมืองเส้นทางรถไฟกำลังมาหมดแล้วเดี๋ยวมันจะต้องเกิดเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วไม่ต้องไปทำงานที่อื่น ไม่ได้นะ มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอถามอะไรจ๊ะ อ๋อก็เนี่ยก็อย่าไปสนใจดิมันจะต่างสักกี่คนคนเขามารับกี่คนเป็นร้อยไหม คนเป็นร้อยเป็นพันไหม ไอ้มา3 คนผมไม่สนใจอยู่แล้ว ก็เขาก็ดูแลดีไม่ใช่เหรอตำรวจเขาก็ดูแลไม่ทำผิดกฎหมายไง ผมไม่ศัตรูเขานี่นะก็เรื่องของเขาสิ ก็เธอจะไปคุยให้เขาอย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจเปล่า ผมไม่ให้ความสำคัญ มันรุนแรงตรงไหนล่ะผมไม่เห็นรุนแรงตรงไหนผมไม่เห็นนี่รุนแรงยังไง อ้าว ก็มันฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเล่า ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า เขาห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเขาห้ามและไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องใช้วิธีการอื่นมั้ง ก็ทำไมต้องทำสิ่งที่เขาห้ามล่ะผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนาะ แล้วผมว่าทำอะไรให้กับใคร ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยฮะ แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกนี้ ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์ แล้วอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ในหนังสือพิมพ์ไม่เกิดประโยชน์
เห็นไม่มีเรื่องสวด้วยครับท่าน ไม่เป็นไรค่ะพอแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เสียลมณ์
ขอบคุณครับ
คะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขยับนะออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่
ครับโชคดีครับ อันนี้น้ำมันเลี้ยงขา แก้เคล็ดยอด ขอบคุณนะครับโชคดีตลอดจ้า ไป
สวัสดีค่ะ
มาดีนะ แม่ คำถามมานี่อย่าถามมาอีกนะ
ไม่ถามแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
คนมาเป็นหมื่นใกล้คน3 คน
ค่ะขยับเลย
อย่ามาพูดไม่ได้โมโห
ขยับเลยค่ะขยับเลยค่ะ ไม่ถาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ